วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ ดูก่อนอานนท์ เธอนึกถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ กราบทูลตอบว่า ข้าพระองค์นึกถึงความตายวันละ7 ครั้ง พระพุทธเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสว่า ยังห่างมากอานนท์ ตถาคต นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก ขนาดพระอานนท์เป็นพระอุปถาก ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังนึกถึงความตายวันละ7 ครั้ง พระพุทธเจ้า ท่านต้องการสอน ให้ไม่ประมาทในชีวิต อันที่จริงแล้ว อย่าว่าแต่7 ครั้งเลย ปัจจุบัน แม้แต่ครั้งเดียววันหนึ่งจะนึกออกไหม เพราะมนุษย์โลกก็วนเวียนอยู่ แต่กับการงานหน้าที่ภารกิจ จน หลงลืมไปว่า สักวันเราก็ต้องตาย มีใครเล่า จะอยู่เหนือความตายได้ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ยังเสด็จดับขันธปรินิพพาน ไปแล้วตั้ง 2,500 กว่าปีมาแล้ว เพราะฉะนั้น การนึกถึงความตาย ไม่ใช่เรื่องที่ ไม่น่าคิด หลายท่านเข้าใจว่าการนึกถึงความตายหรือสิ่งไม่เป็นมงคลนั้น จะทำให้ชีวิตไม่ดี อันที่จริงแล้ว คนที่นึกถึงความตาย จะเกิด การ สำนึกว่า ตัวเองไม่สามารถมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ตลอดไป สักวันต้องตาย เพราะฉะนั้น ก็จะไม่ประมาทในชีวิต และเร่งสร้างความดี สั่งสมความดีไว้ ละความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ดังเช่นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายในอดีต อันที่จริงแล้ว แค่เราพยายามนึกถึงความตายวันละครั้ง ก็ยังดีกว่าไม่นึกเลย เคยคุยกับหลายหลายท่าน ที่ เวลาเจอข่าว ที่ไม่ดีเช่น ข่าวคนฆ่ากันตายบ้าง ข่าวสามีภรรยาทะเลาะกันบ้าง เขาบอกว่า ไม่อยากอ่าน ไม่อยากฟัง ไม่อยากดู เขาบอกว่าดูแล้วมันหดหู่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราเข้าใจสัจธรรมชีวิต เข้าใจสภาพ ธรรมชาติของมนุษย์สัตว์ ก็จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ มันเคยเกิดขึ้นมาในอดีต มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ และมันก็จะมีต่อไปอีกเรื่อยๆ เราหยุด ธรรมชาติไม่ได้ แต่เราหยุดใจเราได้ ถ้าใครก็ตาม ที่สามารถ ทำใจ ยอมรับความตาย ได้ ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่จะถึงเวลาตายจริง ซึ่งไม่มีใครรู้ ว่าใครจะตายเวลาไหนเมื่อใด ยกเว้นพวกที่มีสมาธิแก่กล้า มีฌานญาณ ที่อย่างรู้ได้ นั่นก็ส่วนน้อย เพราะฉะนั้น จงสร้างความดีไว้ทุกวัน ความดีนั้น จะเป็นภาพเกาะในใจ เมื่อเราถึงเวลาตายจริง เขาเรียกว่า มรณาสันวิถี ก็คือปรากฏภาพนิมิตก่อนตาย เช่น ถ้าใครเห็นภาพไฟ ก็จะไปเกิดในนรก ใครเห็นภาพ ต้นไม้ใบหญ้า ป่าไม้ ก็อาจจะไปเกิดเป็นสัตว์ป่า ใครเห็นภาพ สวรรค์ ก็ไปเกิดบนสวรรค์ หรือใครไม่เห็นภาพอะไรเลย ไม่เห็นภาพอะไรเลย ก็ อาจจะ ไม่ต้องเกิด หรือไง อันนี้ก็คือทฤษฎี แต่ว่า ความเป็นจริงแล้ว ถ้าเรามีการนึกถึงความตายทุกลมหายใจแล้ว เราก็จะมีความโลภ มีความโกรธ และความหลง ที่ลดลง เพราะไม่อยาก สะสมอะไร เช่นเงินทอง ก็ จะสะสมเท่าที่จำเป็นต้องใช้จ่าย จำเป็นต้องให้ญาติพี่น้อง ต้องเป็นมรดกให้ลูกหลาน ไม่สั่งสมจนเกินควร เราจะเห็นได้จากเศรษฐีเมืองนอก อภิมหาเศรษฐีเช่นบิลเกต วอร์เรน บัฟเฟตต์ ที่ เขาเหลือมรดกไว้ให้ลูกหลานเพียงแค่ 5% 10% ของทรัพย์สินทั้งหมด เพราะเขาตระหนักดีแล้วว่า เขาต้องตายวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีชีวิตอยู่ เขาจะสร้างแต่บุญกุศล นี่ขนาดเขาไม่ได้นับถือ พุทธศาสนาเขาก็ยังคิดได้ แล้วเราล่ะ เรานับถือพระพุทธศาสนา แต่ทางบัตรประชาชน ทางทะเบียนบ้าน หรือเราจะนับถือพระพุทธศาสนาด้วยใจ ด้วยการกระทำของเราล่ะครับ เพราะฉะนั้น นึกถึงความตายวันนี้ ดีกว่าวันหน้าแน่นอน นึกถึงความตายเป็นมงคลอันสูงสุด ทำให้ไม่ประมาทในชีวิต ไม่เผลอทำชั่ว ตกนรก สาธุ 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 ตอนที่พระพุทธเจ้า ตรัสถามพระอานนท์ ว่าพระอานนท์คิดถึงความตายวันละกี่ครั้ง พระอานนท์ขนาดตอนนั้นท่านเป็นพระโสดาบัน หรือเป็นพระอริยเจ้าขั้นที่หนึ่งแล้ว ท่านก็ยังนึกถึงความตายได้ วันละ7 ครั้ง ขนาดเป็นพระโสดาบันนะครับ คือเรียกว่าพระโสดาบันนี้ไม่กลับ มาเกิดอีกไม่เกิน7 ชาติก็จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าปฏิบัติสร้างความเพียรในชาตินั้นๆก็สามารถบรรลุพระอรหัตผลได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในชาตินั้นเลย ขนาดพระอริยเจ้ายังได้แค่วันละ7 ครั้งแล้วเราไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าขั้นโสดาบันเขาเรียกว่าขั้นโสดา วงการพระเขาเรียกกันอย่างนั้น เราไม่ได้เป็นพระโสดาบัน เราก็ นึกถึงความตายได้ วันละ ครั้งก็ยังดี พระโสดาบันนึกได้7 ครั้งต่อวันส่วนพระพุทธเจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงความตายทุกลมหายใจ แสดงว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ไม่ประมาท มากที่สุด ในโลก เพราะหายากยิ่งที่มนุษย์ในโลกนี้ จะสามารถนึกถึงความตายทุกลมหายใจได้ เผลอนิดเดียวก็ไปคิดเรื่องอื่นแล้ว นี่ก็เป็น เกร็ดเล็ก เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ ผมนำมาฝากไว้เป็นข้อคิดครับ สาธุ อนุโมทามิ ราตรีสวัสดิ์